แต่ว่าของผมมันมันออกรุนแรงทำของจอยต่ำหกตัวหนึ่ง โอ้ยหลายผมแสบไปสิบหน่วยหนึ่งบ่บ่กินก็ต้องกิน
มียังมันมันแข็ง
ซิมหน่วยเดียว
ไม่เขาที่จะเลยมี
ครับกับผม ครับในนามเป็นเจ้าภาพ ครับได้ขอกราบเรียนเชิญครับคุณพ่อเทิดเกียรติอนันตวันได้นำพาพี่น้องขึ้นวางดอกไม้จันทน์ครับเรียนเชิญครับ
บ่ถึงเรา เอาเงินน่ะ ถ้าคืน ไปโปรโมท มันหลายเยอะ
เดี๋ยวคนนั้นก็บอกกับเกิดบอกกับเกิดพวกเตาขึ้นมา
เดี๋ยวให้ผมทำงานบ่บ่
ขอตัวเนี่ย
ของชำร่วย อยู่ ข้างเดียวหรือว่าสองข้างเอาลูกหลานครับไปยืนอยู่ทาง ยื่นของชำร่วยให้กับแขกผู้มีเกียรติที่เดินลงมา ครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งสองด้าน ครับไม่รู้ว่าเอาไว้สองด้านหรือเปล่า ครับ เอาญาติญาติครับมารอ ให้แขกรับของชำร่วย ครับ ครับ
ใครอยู่ปีนี้ก็ถึงรักเรา
เอาเอายื่นให้กับทางแขก ทุกท่านครับที่วาง
จำเลยอยู่ด้านเดียวเด้อ
ครับ
ด้านเดียวเลย แม่น มีด้านเดียวมีด้านเดียวเพราะว่าคนหน่อยบ่บ่ได้ เออ
ครับลงลงทางด้านเดียวนะครับวันนี้ครับแขกเราไม่เยอะ
แน่
พี่น้องมาเยอะ
คนหน่อย
อยากไปสองด้านแต่วันนี้พี่น้องเรา ครับ มากันติดธุระครับบ้านก็ขออนุญาตให้ท่านเดินไปทางด้านเดียวครับขอบคุณครับ ครับพรุ่งนี้ ก็จะมีการเก็บอัฐิ ผู้วายชนตอนเช้า ตอนเย็น ก็มีการเจริญพระพุทธมนต์อยู่ที่บ้านเจ้าภาพก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านครับไปร่วมฟังพระ เจริญพระพุทธมนต์ ครับในตอนเย็น วันนี้ เองก็รอก่อนนะอย่าอย่าอย่าเพิ่งกลับเข้าที่บ้าน ถ้าจะสึกก็ต้องรอพระอาจารย์ก่อน พรุ่งนี้บอก เอาเอาสักคืนก่อนนะผมว่า นอนวัดสักคืนหนึ่งก่อน
เรียนจะลอง
ครับ ครับตอนเย็นครับถ้าฟ้าฝนไม่ตกก็เวลา สิบเก้านาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ ขอ พระอาจารย์
ไม่ไม่
เรื่อง
เออไปนี่เลย เออ อืม ควบคุมที่ดี เอา
เดี๋ยวนี้นี่